เพียงแค่เธอสบตา เพียงแค่เธอผ่านมา แค่เพียงได้เคียงข้างได้ยินเสียงแค่บางๆทำให้ใจสั่นสะท้านแต่เธอทำให้ฉันผิดหวัง ตอนที่เธอบอกฉันว่ามันคงไม่มีวันที่เรานั้นได้คู่กันก็เพราะเรื่องราวของฉันบางก็ว่าฉันเป็นคนอย่างนั้นบางก็ว่าฉันเคยทำอย่างนี้ว่ากันว่าฉันเป็นคนไม่ดีว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับฉันสักทีซึ่งว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูพอใจเธอได้ดูเธอก็จะรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร จากน้ำลายของใครต่อใคร สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูพอใจเธอได้ดูเธอก็จะรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร จากน้ำลายของใครต่อใคร เพียงแค่เธอบอกมา ว่าเธอเห็นมันด้วยสองตา
ตอนนี้ก็มาอยู่ตรง เขาเรียกอะไรหน้าร้านขาย ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ โอลีฟ ซึ่งเขาบอกว่า เป็นร้านที่ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลกแต่ก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือ เปล่า
One of the best เว้ย
แต่ก็ <coughs> ร้านนี้ก็ไม่ได้ผลิตแค่น้ำมันโอลีฟอย่างเดียวทำผลิต เยอะแยะมากเลยเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับโอลีฟทุกอย่าง ก็ลองมาแวะดูกันได้
3 fois 13,50, s'il vous plaît.
อันนี้ก็เป็นเครื่อง ทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ โอลีฟ ตอนนี้ผมก็พาเข้ามาดูในโรงงานที่เขาผลิต น้ำมันโอลีฟ ซึ่งเขาจะไม่ใช้อะไรเขาเรียกอะไรเทคโนโลยีเท่าไหร่ เห็นไหมเห็นเครื่อง ข้างหลังนี้ ผมก็ไม่ทราบว่าเขาทำกันยังไงนะแต่ เครื่องมือมันอยู่ข้างหลังนี่ คือเขาเลิกผลิต ยังทำอยู่แหละแต่เครื่องมือนี้เขาก็คงจะเอามาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวให้เขาดู ข้างในนี้
C'est là. Ben non, c'est pas là. Si
เพียงแค่เธอสบตา เพียงแค่เธอผ่านมา แค่เพียงได้เคียงข้างได้ยินเสียงแค่บางๆทำให้ใจสั่นสะท้านแต่เธอทำให้ฉันผิดหวัง ตอนที่เธอบอกฉันว่ามันคงไม่มีวันที่เรานั้นได้คู่กันก็เพราะเรื่องราวของฉันบางก็ว่าฉันเป็นคนอย่างนั้นบางก็ว่าฉันเคยทำอย่างนี้ว่ากันว่าฉันเป็นคนไม่ดี ว่ากัน